สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอเจอกับผมหมอเสรีอีกเช่นเคย วันนี้ เราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ท่านที่เกิดวันพุธ ตอนกลางวันก็แวะเวียนมา รับชมกันได้ ดูไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม การได้รู้อะไรล่วงหน้า ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นก็แวะเวียนกันเข้ามา รับชมรับฟังกันได้ อาศัยอำนาจของ ครูบาอาจารย์ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา การดูดวง โดยไพ่ยิปซีมาให้กับข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้า จะทำนายทายทักดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธ ขออาศัยบารมีครูบาอาจารย์ตลอดจนเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินมาเป็นที่พึ่งให้กับข้าพเจ้า ในการนี้ข้าพเจ้าขอให้ท่านได้ช่วยดลจิตดลใจให้ข้าพเจ้าเลือกไพ่มาสามใบที่ตรงกับคนที่เกิดวันพุธ เพื่อทำนายทายทักดวงชะตาให้เขา ให้ได้รับประโยชน์จากนี้ไป ด้วยเถิด อ่ะเรามาเริ่มกันเลย เรามาเลือกไพ่ขึ้นมาสามใบไพ่ใบแรก เป็นไพ่ แปดไม้เท้า ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่ ราชินี ไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่ หกถ้วย เรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ แปดไม้เท้า คนที่เกิดวันพุธ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ ขยันทำการทำงานมุ่งมั่นแสวงหาความรู้ แสวงหาความสำเร็จในหน้าที่การงาน มุมานะ ไม่เคยย่อท้อ กับโชคชะตา แม้ตัวเองจะเกิดมาจะไม่ค่อย ครบ ถ้วนราบรื่น ทั้งฐานะ การเงินและการงาน แต่ก็คนคนที่เกิดวันพุธก็ไม่เคยย่อท้อ สามารถที่จะ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับตนเองได้ เป็นคนขยันหมั่นเพียร คนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ ถึงแม้ ตัวเองจะมีความ ทะเยอทะยานมีความพยายาม สุดท้าย ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สิ่งที่คิดสิ่งที่วางไว้ ก็จะบรรลุความสำเร็จตามที่มุ่งมั่นปรารถนา การเงินการงานหลังจากที่มุมานะมานาน ก็จะประสบความสำเร็จออกดอกออกผลให้เห็นในช่วงสัปดาห์นี้ คนที่เกิด วันพุธในสัปดาห์นี้ จะได้รับการเชิดหน้าชูตา ได้รับการยกย่องผู้คนมากมาย ทยอยกันเข้ามา หาเพื่อ พึ่งพาอาศัย เพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้จะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาพบเจอ ก็ให้ระมัดระวัง เพื่อน พ้องน้องพี่ ที่เข้ามามีทั้งคนหวังดีและ ประสงค์ร้าย เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในการ คบคนดูคนด้วย คนที่เกิดวัน พุธในสัปดาห์นี้ หลังจากที่ตรากตรำทำงานหนัก มา นาน ก็จะประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัล เป็นที่ ชื่นอกชื่นใจ การเงินการงาน ก็คล่องตัว มีโอกาสได้เจอเจอคนที่ถูกใจนะ ถ้าเป็นคนโสด คนที่มีครอบครัวแล้วก็ รักใคร่กลมเกลียวกันดี มีการเฉลิมฉลอง ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในช่วงสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธช่วงสัปดาห์นี้ ถ้าเป็นคนชอบเสี่ยงดวงนะ ก็ขอให้หยิบจับลอตเตอรี่สักใบสองใบติดกระเป๋าไว้ นะครับ ดีไม่ดีท่านอาจจะได้ โชคลาภลอยแบบมาแบบฟลุกฟลุกเกิดขึ้นในช่วง ต้นเดือนนี้นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันพุธ นั่นหมายความว่า การไม่ยอมแพ้ การดิ้นรนต่อสู้ การเอาชนะอุปสรรคต่างๆ โดยที่ไม่ได้ คิดถึงความเหน็ดเหนื่อยสุดท้าย ท่านก็จะประสบความสำเร็จ ตามที่ตัวเองปรารถนา เพราะฉะนั้น เหมือนคำโบราณที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะคนที่เกิดวันพุธอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่สุดท้าย ท่านก็ถึงเส้นชัยประสบความสำเร็จได้เหมือนกับทุกๆคน ก็เอาใจช่วยคนที่เกิดวันพุธขอให้ท่าน ประสบความสำเร็จดังที่ปรารถนา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ